สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบครบทุกใบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Shadow Escape Tarot และ Secret Disney Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบแปด แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สิบสอง วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง The World พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่รู้คำตอบแน่ชัดในหัวใจแล้ว ว่าคุณเป็นคนสำคัญของใจ ว่าคุณคือความสุขอันยิ่งใหญ่ คือโลกทั้งใบ ความหวังความฝันในอนาคตมากมายเลย ที่มีคุณอยู่ในนั้น คนคนนี้มีพลังงานของคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ หรืออีกพลังงานหนึ่งเป็นคนที่พบเจอกันผ่านสื่อโซเชียล ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน แต่ไม่ว่าการรู้จักพบเจอนี้จะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม สิ่งที่แน่นอน สิ่งที่แน่ใจ คือคุณเป็นความสุข คนคนนี้เขารักคุณนะ และเขาก็เชื่อมากๆ ว่าจักรวาลและโชคชะตานำพาคุณกับเขาให้มารู้จักพบเจอกัน แม้อยู่ห่างไกลสุดทวีปซีกโลก อยู่ห่างไกลคนละประเทศคนละภูมิภาค ก็เจอกันได้ เกิดความรักขึ้นได้ เกิดความสุขอย่างมากมายภายในหัวใจของเขา Four of Swords สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ มีแต่ความนิ่งเงียบ ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง มีอิสระต่อกัน ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสาร ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆ ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ ยิ่งนิ่งเงียบกันไปนานเท่าไหร่ เขายิ่งรู้หัวใจตัวเองมากเท่านั้น ว่าหัวใจของเขาไม่สามารถที่จะนิ่งเฉย หรือไม่รู้สึกสิ่งใดกับคุณได้ ยิ่งไม่มีคุณยิ่งรู้ว่าทุกข์มาก ยิ่งห่างคุณยิ่งรู้ว่าคุณคือความสุข Nine of Swords คนคนนี้เขานิ่งเงียบมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะจะติดต่อสื่อสารกลับไป คุณจะเป็นฝ่ายทักหาก่อน แต่ครั้งนี้คุณนิ่งเงียบมากและนานผิดปกติ เขาอดรนทนไม่ไหว เขาเริ่มกระวนกระวายใจ ทุกข์ทรมานจิตใจเหลือเกิน ในเมื่อคุณคือความสุขของเขา และเวลาที่ไม่มีคุณ ชีวิตที่ไม่มีคุณ นั่นคือความทุกข์ทรมานอย่างมากที่สุด เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ตัดสินใจที่จะหลุดออกจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบนี้เอง Seven of Cups เขากลัวมากๆ กลัวว่าคุณจะมีตัวเลือก กลัวว่าคุณจะมีใครคนอื่น กลัวว่าคุณจะให้โอกาส เปิดใจ พูดคุยกับคนอื่น เขาทนไม่ไหว เขารับไม่ได้ เขาจะรีบกลับมา แล้วก็จะมีของติดไม้ติดมือมาให้คุณด้วย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากที่สุดในโลก ที่จะได้รับความรักที่ชัดเจน ได้รับสิ่งของ ได้รับสิ่งที่มีมูลค่าหรือสิ่งที่มีค่าต่อใจจากเขา Six of Pentacles พลังงานของเขาต่อจากวันนี้ไป เขาจะทำงานในความสัมพันธ์อย่างเท่าเทียม หรือยินดีที่จะทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าคุณ ดูไพ่ใบนี้นะ คุณเหมือนกับต้นไม้ต้นเนี้ย อยู่เฉยๆเลย และตามความเป็นจริงตามทฤษฎีที่ถูกต้อง ที่สูงย่อมตกลงมาไหลลงมาสู่ที่ต่ำ หมายความว่าเขาเนี่ยจะหลั่งไหลความรักให้คุณอย่างมากมาย หยุดยั้งไม่ได้ หยุดยั้งไม่ไหว โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว คุณอยู่นิ่งๆ คุณอยู่เฉยๆบ้าง ต่อไปจากนี้จะเป็นเขานะที่จะเข้ามารุกในความสัมพันธ์ ให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมาก คนคนนี้นะเขาจะมาพร้อมกับความร่ำรวยมั่งคั่ง หรือมาพร้อมกับสิ่งที่เตรียมไว้ให้คุณอย่างตั้งใจ คุณอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ ทรัพย์สินที่มีมูลค่า แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา หรือหมายถึงความรักความรู้สึกของเขา ที่เขาจะมอบให้คุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คนคนนี้เขาพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะเปย์ หรือถ้าเป็นพลังงานความรักก็จะให้คุณอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ เพราะคุณมีคุณค่าต่อใจเขาเหลือเกิน ถึงเวลาละที่เขาพร้อมที่จะลงทุนกับคุณ Page of Wands เขาเฝ้าคิดถึงเรื่องการพูดคุยติดต่อสื่อสารหาคุณอยู่ตลอดเวลา อีกไม่นานนี้เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารหาคุณ เขาคิดถึงเสียงของคุณ คิดถึงคุณมาก อยากติดต่อสื่อสารเคลียร์ใจ อยากจะกลับมาอธิบาย พูดคุยความในใจ ว่าตลอดเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาทุกข์ทรมานจิตใจมากแค่ไหน เขาคิดถึงคุณอย่างมากมายเพียงใด คุณเหมือนกับเสียงดนตรีที่ไพเราะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยไม่นิ่ง ไม่เงียบ ไม่เหงา การที่ชีวิตมีคุณเนี่ยทำให้เขามีสีสันในชีวิต หัวใจเขาเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างมาก Ten of Cups เขารักคุณมาก นะสิบถ้วยเนี่ยสิบคะแนนเต็มก็ให้คุณสิบคะแนน ไม่มีพื้นที่ในหัวใจเผื่อให้ใครไม่เคยมองใครอีกต่อไป ยิ่งรู้ชัดในหัวใจในวันที่นิ่งเงียบห่างกันไปว่ารักคุณมาก และเขามั่นใจว่าคุณนี่แหละเป็นพลังงานคู่แท้ เป็นเนื้อคู่ของเขา นะสิบถ้วยกับ The World เกิดขึ้นในคลิปนี้ คุณมีค่าต่อใจ คุณคือคนที่เขาเนี่ยรอคอยตามหามาทั้งชีวิต โชคชะตาทำให้คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้ว เขาไม่มีทางที่จะปล่อยคุณให้หลุดมือแน่นอน นะดูไพ่สิบถ้วยสำรับนี้ เขาอยากจะกอดคุณเอาไว้ให้แน่นอย่างนี้เลย ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยคุณให้หลุดมืออย่างแน่นอน ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้ความสุขอันยิ่งใหญ่หลุดลอยไปจากชีวิต Ace of Pentacles เขาจริงจังมากๆ ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป อยากที่จะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ก่อร่างสร้างครอบครัวเป็นคู่ครองคู่ชีวิต เป็นสามีภรรยา อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเนี่ย เขาคิดหวังอย่างมากว่าจะมีคุณเคียงข้างไปตลอดชีวิต เขาจะมาพร้อมกับทรัพย์สินเงินทอง จะมาพร้อมกับสิ่งที่มอบให้คุณ ให้คุณรู้ว่าคุณมีค่ากับชีวิตเขามากมาย มีคุณค่ามากพอที่เขาจะยอมจ่ายยอมเปย์นะ มีเกณฑ์มากๆเลยนะที่จะได้บ้าน รถยนต์ ที่ดินหรือเงินก้อนโต พลังงานของเขาพร้อมมากๆแล้ว ที่จะรักคุณอย่างมั่นคงหนักแน่นชัดเจน Nine of Swords แล้วเขาก็หัวร้อนแล้ว นิ่งเฉยต่อไปไม่ได้นะ การที่คุณนิ่งเงียบไปแบบนี้ทำให้เขาหงุดหงิด ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายมากๆ เขาก็อดที่จะคิดไม่ได้ คิดเตลิดไปไกลว่าคุณน่ะ เปลี่ยนใจปันใจหรือว่าไม่ได้รักเขาอีกต่อไป แค่คิดเนี่ยนะ เขาก็จะเป็นบ้าแทบคลั่งแล้ว แค่คิดว่าใครอ่ะจะมาแทนที่เขาในหัวใจของคุณ หรือแค่คิดว่าคุณไม่รักเขาไม่สนใจเขา จะไปรักคนอื่น แค่นี้เขาก็อยู่ไม่ไหว ทำใจไม่ได้นะ เหตุการณ์ที่เขาจะกลับเข้ามา หลุดออกจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบต่อกัน กำลังจะเกิดขึ้นแล้วในเร็วๆนี้ Two of Pentacles เขากลับมาแน่นอน คุณสองคนยังต้องวนเวียนต่อกัน เป็นคนของโชคชะตานะที่ยังตัดกันไม่ขาด คนคนนี้จะย้อนคืนกลับมาในชีวิตคุณ และทำให้คุณได้รู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่โชคดีมากที่สุดที่ได้รับความรักจากเขา ที่ได้รับทรัพย์สินเงินทองหรือการทุ่มเทจากเขา พลังงานความมั่นคงมั่งคั่งนะหรือการที่จะมาเปย์มาจ่ายให้คุณเนี่ย ขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียว คุณจะเหมือนคนในไพ่เนี่ย มีเงินมีทองเต็มสองมือ นะความรู้สึกของคุณเนี่ยเมื่อเขากลับมา คุณจะรับรู้ได้เลยว่าคุณมีค่ากับชีวิตเขาอย่างมาก นะเขาเนี่ยจะให้คุณในสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับ หรือจะให้คุณในสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดคาดหวัง ว่าคุณจะได้รับจากเขามากมายถึงเพียงนี้ The Moon เขาทุกข์เครียดคิดมากอารมณ์แปรปรวน อดรนทนไม่ไหวกับการที่นิ่งเงียบกันไปอย่างนี้ ทุกวันเนี่ยนะ เขานอนไม่หลับ กระสับกระส่ายหัวใจ หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนหลับไปแล้ว นอนไม่เต็มอิ่ม มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ ปัญหามาจากการที่คิดถึงคุณ คุณคือเหตุและผลทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตเขา ขาดความสุข ขาดรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ โชคชะตาบีบคั้นเขาให้รู้คำตอบอย่างชัดเจน ว่าชีวิตที่ไม่มีคุณทุกข์ทรมานมากเพียงใด เขาจะรีบกลับมากอดคุณไว้ กลับมาคว้าความสุขนี้ไว้ นะจะไม่มีทางที่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนิ่งเฉยกันอย่างนี้อีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้วกับความทุกข์ความเครียด อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย โอ้ ตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณ ส่งผลกับหัวใจ ส่งผลกับจิตใจเขาอย่างมาก Eight of Swords เขาทุกข์เครียดนะ เขาจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย เขารู้สึกหวาดกลัวนะ พลังงานลบคิดมากคิดเยอะ บางเรื่องก็คิดไปเอง นะ หรือบางคนเนี่ยเขาคิดว่า คุณมีคนอื่นไปแล้ว เปิดโอกาสให้คนอื่นไปแล้ว จะต้องกลับมาทำทุกอย่างให้ได้คุณคืนกลับมา แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่มีใครก็ตามนะ แต่เพราะว่าเขาหึงหวง เป็นห่วงนะ ไม่อาจที่จะยอมปล่อยคุณได้ move on ไม่ได้จริงๆ ทุกข์เครียดมากๆ ไม่ว่าจะพยายามนิ่งเฉยเท่าไหร่ แต่หัวใจเขาไม่เคยนิ่งเงียบ ไม่เคยสงบลงได้ ตั้งแต่วันที่ชีวิตไม่มีคุณ Justice คนคนนี้เขาทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือบางเคสบางกรณี เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณไม่มีค่า คุณรักเขาคุณทุ่มเทความรักให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือบางคนเนี่ยเห็นแก่ตัวหวังผลประโยชน์ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างมากมายที่เขาทำกับคุณ วันนี้เขาจะกลับมาแก้ไข เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจอย่างชัดเจน นะว่าเขาเนี่ยจะต้องมี take action บางอย่าง ที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากความนิ่งเงียบและทุกข์ทรมานนี้ King of Pentacles คนคนนี้มีสถานภาพทางการเงินที่ดีมาก อดีตก่อนหน้านี้นะเขาอาจมีปัญหาเรื่องการเงินความมั่นคงในชีวิต ภาระหนี้สิน หรือว่าเรื่องหน้าที่การงานที่ยังรู้สึกว่ายังเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ต้องจัดการแก้ไข แต่พลังงานวันเนี้ยเขาพร้อมมากๆแล้ว ที่จะรักที่จะเอาความรักไว้เป็นความสำคัญอันดับหนึ่งของชีวิต เขามีพร้อมทุกอย่าง เขามีเงิน เขามีความมั่นคงนะ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะปรารถนาอยากได้มา แต่สิ่งเดียวนะ ที่ทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะมีเงินทองมากมายแค่ไหน จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากเพียงใด เขาไม่เคยมีความสุขใจเลย เพราะความสุขอันยิ่งใหญ่ของเขาคือคุณ Eight of Cups คุณสองคนห่างเหินห่างไกล มีรอยร้าวในความสัมพันธ์ บางคนนิ่งเงียบกันไป ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนานแล้ว แปดวัน แปดสัปดาห์ แปดเดือน หรือบางคนก็ตั้งแต่เดือนแปด นะ เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน ชีวิตมีแต่ความเงียบเหงา หม่นหมองเศร้าสร้อย คนคนนี้เขาไม่เคยมีความสุขหัวใจอีกเลย ตั้งแต่วันที่คุณนิ่งเงียบไปจากชีวิตเขา Ace of Cups เขารักคุณมาก รักล้นใจ เขาอยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ อยากให้คุณ ให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ให้สถานะที่ชัดเจน เป็นแฟนเขาได้ไหม เป็นคนรักเขาได้ไหม หรือถ้าคุณจะให้เกียรติเขามากกว่านั้น เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขาได้ไหม เขาอยากที่จะลงหลักปักฐาน เริ่มต้นนับหนึ่งกันไปในความรักความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาจะมีแต่ความรักที่จริงใจและจริงจังให้กับคุณ อาแม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขารักคุณมาก เพราะรู้แล้วว่าคุณคือความสุขของเขา ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Stand still หยุดนิ่ง คุณกับเขาหยุดนิ่งกันจริงๆ นิ่งมากๆ ไม่มีไหวติงสิ่งใด ไม่มีใครทักหาใครก่อน ข้อความก็ไม่มี อินบ็อกซ์ก็ว่างเปล่า นะ หรือว่าสายโทรเข้าก็เงียบเหงาเหลือเกิน สถานการณ์ความนิ่งเงียบของคุณและเขา นะ เขากำลังจะทำให้เหตุการณ์นี้สิ้นสุดจบลง Community ชุมชน เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาชัดเจนจริงจังอย่างมาก โดยการพาคุณไปเปิดตัวกับชุมชนกับสังคมของเขา พาคุณไปรู้จักครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเขา พาคุณไปรู้จักกับสังคมที่ทำงานเพื่อนฝูงของเขา เขาจะให้คุณเป็นตัวจริงเป็นคนที่ใช่ จะเปิดเผยกับคุณทั้งสื่อโซเชียลและชีวิตจริง Stillness โอ้ไพ่คุณสองคนนิ่งเงียบมากๆเลยอะนะ Stillness นี่คือความนิ่ง ความนิ่งกับความนิ่งดูสิเนี่ยไพ่ตอบกัน เขาก็นิ่ง คุณก็นิ่ง หันหลังให้กันด้วยนะจ๊ะ เออ หันกันไปคนละทิศละทางเลย ในความนิ่งเงียบเนี้ยนะ ไม่สนไม่แคร์เชอะใส่กันเลย สุดท้ายเนี่ย เขาอะจะแพ้ความคิดถึงนะ จะแพ้กับความรักที่เขามีต่อคุณ แล้วก็ความดีที่คุณเคยทำให้เขา เขาจะทำให้คุณและเขาหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนี้ Protection การป้องกัน และการกลับมาครั้งนี้ เขาจะเปิดใจจะเคลียร์ใจ พูดความจริงทุกอย่างบอกความรู้สึกทุกสิ่ง เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้คุณนิ่งเงียบ ไม่ให้คุณหายไปจากชีวิตเขาอีก เพราะเขาทนไม่ได้ เขารับไม่ไหวกับความนิ่งเงียบแบบนี้นะ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะใจแข็งขนาดนี้ เขาจะต้องกลับมานะ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดซ้ำรอย เพื่อไม่ให้คุณห่างเหินห่างหายไปจากชีวิตเขาได้อีก Action สุดท้ายเป็นเขานะ อดรนทนไม่ไหวแล้ว จะต้องมี Action นะ จะต้องมีการกระทำที่ชัดเจนให้คุณได้รู้ได้เห็น ว่าเขากลับมาแล้ว ว่าเขาง้อคุณแล้ว ว่าเขารักคุณมาก และเขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะ จนกว่าคุณน่ะจะยอมให้โอกาส จนกว่าคุณจะให้สถานภาพ เป็นคู่รักคู่แฟนกับเขา เพราะเขาตั้งใจมากๆนะ เขาจะสิ้นสุดจะหยุดความตั้งใจนี้ก็ต่อเมื่อเขาสมหวังในรักกับคุณแล้วเท่านั้น Thriving ความเจริญรุ่งเรือง เพราะคุณน่ะเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ เป็นความดีที่ผลักดันให้ชีวิตเขาเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ดวงชะตาคุณกับเขาหนุนนำกัน พลังงานของคู่แท้นะคู่บุญบารมีที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีดวงชะตาที่ดีขึ้น ต่างฝ่ายต่างมีนิสัยที่ดีขึ้น ฉุดดึงกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อไปจากนี้ชีวิตของเขาเนี่ย เมื่อได้ครองคู่กับคุณหรือคุณได้คบหากันอย่างจริงจัง นะชีวิตจะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกทิศทุกทาง อ่ะแม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ